โอเคมาที่ OD-5 นะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มด่านนี้นะครับเราไปดูกันก่อนว่าไอตัวใหม่นี้มันทำอะไรได้นะครับ Red Sniper นะครับจะยิงตัวที่อยู่ในพายุทะเลทรายก็คือตัวที่โดนพายุทะเลทรายแหละ Red Sniper จะยิงตัวนั้นนะครับ แล้วก็ตอนเปิดเกมมา Red Sniper จะล่องหนนะครับจนกว่าเราจะไม่สามารถตีเขาได้จนกว่าเขาจะเดินมาติดบล็อกนะครับ ซึ่งผมเล่นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมเอา caster 4ดาวมาใช้นะครับ Nightmare level 30 skill level เท่าไหร่เอ่ย skill level 4ครับกับกีตาโน่ เลเวล1นะครับผมไม่อยากใช้ skill 2เพราะมัน stun ตัวเองนะความต่อเนื่องเลยขาดไปนะครับ comp ทีมก็ประมาณนี้เริ่มมาเลยครับ <coughs> จริงๆปรับเปลี่ยนเป็น
みんな
ขอเสียงนะครับ
うん。
จริงๆปรับเปลี่ยนจากเอาพัมออกก็ได้นะครับแล้วไปเป็น Vanguard สาย
リラックスしてていいからね。
เด้ง DP ตัวอื่นนะครับ
私たちにお任せください。
เพราะว่าผมดูแล้วเหมือนไม่ค่อยได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ
ここを死守します。みんな、私に続け。
Sniper ช่วยเคลียร์ตรงนี้ครับ ผมกลัวว่าแฟรงค์จะเคลียร์ไม่ทันนะครับ แล้วพัมเนี่ยถ้าเกิดว่าเลเวลประมาณนี้เนี่ย40นะครับก็เคลียร์มอน
ここにいたのね。
何でしょうか。
ไอ้ตรงหนูลูกหนูตรงนี้ได้สบายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชัวร์ก็ วาง caster ตรงนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ
狙っ
DP น่าจะประมาณนี้พอแล้วนะครับ กีตาโน่ตรงนี้ครับ เอ๊ะตรงนี้ดีกว่าไหม ตรงนี้ครับ
みんな、私に続け。
Medic ครับ
ここにいたのね。
Medic ครับ
治療の準備を。何でしょう。ラテラーノの栄光を背負って戦います。
skill ของ กด skill ของพลัมนะครับ
狙って。
เดี๋ยวตรงนี้เป็น Defender ครับ
みんなを守るよ。目標地点に到着しました。ここだ
เอาละตรงนี้ครับ
よ。
かしこまりました。
เนี่ยดูพลัมผมนะ แล้วคอยดูไอ้ sniper มาใช่ไหมมันจะยิงพลัมผมปุ๊บเพราะอะไรพลัมผมอยู่ในเขตทะเลทรายนะครับก็คือไอ้ตรงที่พายุมันพัดผ่านแล้วไม่มีไอ้ตัวกำแพงกั้นนั่นแหละครับไอ้ตัวไอ้
何でしょうか。
Red Sniper มันก็จะยิงตัวตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ เพราะก้าไม่ได้ใช้นะครับ
喧嘩しないでよ。
ดูนะครับ มันก็จะยิงมา มันเหมือนของเฟลครับมันยิงแบบ one shot one kill ตายนะครับถ้าแบบไม่ใช่มอนแบบเลือดเยอะจริงๆแบบซาเลียผมยังไม่ได้ลองเอาซาเลียมาวางดูนะครับว่าซาเลียรอดหรือเปล่า <laughs> แต่ก็อย่าลองเลย วางได้ไหมตรงนี้ครับ
戦場なんて久しぶり。ここだよ。
ก็จะไม่มีอะไรแล้ว ก็แค่รอกด skill ตอนมอนมันนัวนะครับ
ほら、リラックスリラックス。
ผมว่า ไอ้พวก skill เนี่ยเก็บไว้ตอนไอ้
ね。
Red Sniper มันมาชนนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวกลมๆนี้เดินมานะ
ここだよ。
ผมไม่รู้ไอ้หอกปรสิตแล้วกัน ผมเรียกอย่างนี้เลยกัน
ほら、リラックスリラックス。ね。
ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ใครมี AOE Sniper เดี่ยวหรือหมู่อะไรก็ว่าไปนะครับ
ここにいたのね。
戦車よ、
กด skill ครับจังหวะนี้ที่มันมาชนบล็อก
空を亡霊だってお前を救え。
はあ。ドクター、もっと早く傷が。
クリア。
ส่วนตัวผมว่า skill ของ
戦場では、何
เปลี่ยนตรงนี้ครับ เอา caster วางตรงนี้
か
了解です。
ช่วยตีนะครับ
狙って。
แคปิตอนนี้ผมว่าแคปิตอน skill เธอเนี่ยกด heal เฉพาะตัวเองนะครับ
戦場ではためらわない。
กดในจังหวะสำคัญนะครับ แบบจะตายแล้วก็กด heal ไปนะครับ
戦場では
อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ
ためらわ
วางระเบิดตรงนี้ครับ
狙って。
โอเค ข้างบนแตกนะครับ ถ้าเกิดว่าข้างบนแตกแล้วก็เอาแฟงไปวางนะครับ แล้วก็รอให้มอนเราตีจนกว่าไอ้ตัวนั้นจะตายนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมวางถังไอ้นี่มันช้าไปด้วยถ้าเกิดเราวางก่อนนะครับ
皆さんが無事であることが私にとって一番の励ましになります。
วางก่อนตั้งแต่แบบจังหวะที่มันมาชนบล็อกปุ๊บ แล้วเราวางปุ๊บ แล้วก็รอ cooldown แล้วก็กดปุ๊บ มันก็จะแบบสร้าง damage เสียความเสียหายระดับหนึ่งนะครับ จนแบบ มันก็ตายโดยไม่ทันได้ฆ่า แคปิตันผมนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับด่านนี้นะครับ